ตอนนี้แหวนเสร็จแล้วครับ ดู เล็กกว่านิ้วก้อยกันนิ้วก้อยใส่ได้แค่เนี้ย ผมใส่ขนาดผิดนะ แต่ทำออกมาได้สวยเลยครับเนี่ย ใส่ได้แค่นี้ครับ ก็ใครสนใจ ไปเป็นจี้ห้อยคอก็ได้นะครับเนี่ย เป็นจี้ใส่สร้อยจี้ห้อยคอได้ครับเดี๋ยวให้ดู ยังมี นี่ครับ โอ้โหเล็กมาก ดูว่าองค์สิริกิติ์ เดี๋ยวดูคำว่าองค์สิริกิติ์โอ้โหเก็บได้หมดเลย ดู สวยเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาฉายกันผมพักเครื่องก่อน เนี่ยก็ลงยาเนี่ยสวยเลยขนาดเล็ก เล็กกว่านิ้วก้อยก็ยังทำได้ แล้วใหญ่นี่คงสบายนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดลงยาอันนี้ ผมต้องใช้เข็มอะเข็มจริงๆแหละ ใช้ปลายเข็มมาจริงๆ ลงยาเนี่ย ขนาดเล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะครับเนี่ย โอ้ย น่าจะใหญ่นี้จะได้เป็นปลายนิ้วก้อย แต่นี่ถือว่าเป็นจี้ละกันจี้ห้อยคอ ใส่ได้แค่ครึ่งนิ้วเดี๋ยวผมใส่แป๊บนึง ใส่ได้แค่ครึ่งนิ้วครับ ใส่ได้แค่ครึ่งนิ้วก้อย เนี่ย เล็กมากจริงๆ ถ้าใครสนใจ ก็ติดต่อมาครับ ถือว่าเป็นค่าอุปกรณ์นะครับ ถือว่าไม่เสียละกัน เป็นจี้ห้อยคอ ใส่สร้อยเป็นจี้ห้อยคอได้ครับ แหวนวงนี้ ผมก็จะเอาตังค์ไปซื้ออุปกรณ์มาทำงานนะ หาตังค์อยู่รอด หาตังค์ใช้หนี้นะครับ มีอยู่3วงนะครับ อันนี้เป็นไฟล์1เลย ไฟล์แรกเลย ใครอยากได้งานไฟล์แรกติดต่อมานะครับ เพื่อเป็นค่าอุปกรณ์ให้ศิลปินทำงานต่อไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูแหวนกันจริงๆ ผมไม่เอาขนาดของ ตัวแหวนน่ะ แต่ลืมวัดตัวรอบนอกของขนาด <laughs> วัดเนี่ย วัดแค่ตัวแหวน เนี่ย ตัวแหวนทั้งหมดน่ะ คือตัว รูแหวนที่ใส่นิ้ว แม่ง กลับกันเอาค่าแหวนทั้งหมดใส่ เอาค่ารูแหวนใส่ค่าตัวแหวนทั้งหมด แม่งกลับกันก็เลยเล็กมากเลย ใส่ค่าผิดเลย <laughs> รีบจัดเบอร์จัด โอเคครับ สนใจติดต่อมานะครับ เป็นค่าอุปกรณ์ ค่า ทำงานศิลปะครับ อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรี แต่ร้านพุทธศิลป์ 3D คุณโน้ตลพบุรีครับ แด่องค์สิริกิติ์ครับ เล็กมากครับ เดี๋ยวให้ดูคำว่าสิริกิติ์ เล็กมาก แด่องค์สิริกิติ์นะครับ สู่สวรรคาลัยครับ เด็กสิงห์ก็ทำได้แค่นี้แหละครับ ให้ทุกคนได้เห็นท่านนะครับ ใครอยากไปบูชาก็ติดต่อมานะครับ เป็นค่าข้าว ค่าทำงานศิลปะโน้ตนะครับ เรซินหมดแล้วครับ มีอยู่แค่ฐานนั่นนะ โอ้จนครับ หรืออยากได้หน้าคุณพ่อคุณแม่หรือสั่งปั้นอย่างอื่นก็ได้ครับ แล้วก็กราบขอบคุณองค์สิริกิติ์ครับที่ทำให้โน้ตปั้นท่านแล้วเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูครับ แล้วก็ไม่เก่งจะทำให้ดีที่สุดครับกราบขอโทษครับเด็กศิลป์มอมแมมหน่อยครับ นิ้วนี่ <laughs> ดำปิดตี องค์สิริกิติ์ คุ้มครองทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายพลามัยแข็งแรงใครค้าขายขับขี่อยู่ปลอดภัยพ่อค้าแม่ค้าร่ำรวยครับ โน้ตไม่ออกไปไหนแล้วอยู่บ้านแล้วครับกลัวไปหมดแล้ว <laughs> อยู่บ้านอยู่คนเดียวมีความสุขครับ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูองค์สิริกิติ์กันใหม่ครับอันนี้ได้เห็นโอ้โหเล็ก เล็กเกิน เป็นจี้ห้อยคอครับมีจี้ห้อยคอ3อันนะครับ ใครสนใจปิดทองคำแท้ได้ครับ โอ้เล็กมาก โอ้น่าจะใหญ่หน่อยจะได้เป็นนิ้วก้อยนะครับเนี่ยแต่ก็ดีนะได้รู้ว่า ไฟล์ดีมากเลย เนี่ยไม่เวอร์วังอลังการไม่พิ้วไม่อะไรก็ออกมาสบายแต่เหรียญนี่โอ้โห เป็นแค่โครงพิ้วไหวอะไรเงี้ยก็ออกมายากหน่อยครับ โอเคครับโน้ตอยู่ส่วนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีแต่ร้านพุทธศิลป์ 3D ครูโน้ตลพบุรีครับ พอแล้วครับเดี๋ยววันนี้มาดูงานกันใหม่ครับ โอ้ยจบ <laughs> นอนแล้วครับโอ้ยเพลีย กราบขอโทษครับที่ใส่ขนาดผิดครับแต่ก็เป็นจี้ห้อยคอได้ดีครับขอหยุดแล้ว สนใจงานติดต่อมานะครับแต่จี้ห้อยคอองค์สิริกิติ์ครับหยุดแล้วครับ